อดแล้วผม แล้วก็จอดลงไปแล้วผมแล้วก็กด N เพื่ออะไรเนี่ย จุดอะไรเนี่ยกด N เพื่อทำงานนะเริ่มทำงานนะ นี่ผมตอนนี้เราก็เริ่มทำงานตัดไม้เป็นที่เรียบร้อยผมแล้วก็วิ่งไปตรงต้นไม้ได้เลยผมเขาก็จะให้เลื่อยมาแบบฟรีๆเลยนะผมนี่แล้วก็วิ่งไปตรงต้นไม้ต้นนี้เลยแล้วกัน แล้วก็กด M เพื่อตัดเลยนะอ้าวไม้ต้นนี้ตัดไม่ได้วะ เราต้องไปต้นแบบไหนอะ อ๋อเราต้องมาต้นแบบที่มันมีขึ้นเป็นรูปค้อนอย่างนี้นะผมแล้วก็กด M เพื่อตัดไปแล้วต้นนี้เหลือแค่6เราก็ตัดแค่6พอนะเราไม่ โอเคก็ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านกันด้วยนะครับผมแล้วมันก็ช่อง Nano X2 ครับผมแล้วก็จะพามารีวิวเซิร์ฟ NIGHTTIME of Roleplay ครับผมนี่แล้วตอนนี้เราก็มารีวิวเซิร์ฟที่เป็น part ที่ 3 นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่แล้วก็รีวิวแบบต่อเนื่องกันเลยนะผมเพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์ผมจะได้มีเวลาเรียนมากกว่าอัดคลิปนะเพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์จะไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปเท่าไหร่นะเพราะเห็นมันชมผมเดี๋ยวนี้ผมลงคลิปแค่วันละคลิปเองนะเพราะว่าไม่มีเวลาลงแล้วก็ไม่มีเวลาตัดนะครับ <laughs> ไปท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำงานอะไรกันบ้างก็รอติดตามชมกันเลยผมแล้วก็ทับคีพิษไปเลยกันเลยนะครับ นี่แล้วก็เข้าที่งานถูกกฎหมายนะผมแล้วก็มีงานตัดไม้เรายังไม่ได้ไปตัดเลยเดี๋ยวเราต้องมาทำงานตัดไม้ได้ไม่รู้ว่าต้องซื้อเลื่อยหรือเปล่านะครับนี่เราก็ขึ้นรถคู่ใจเราเลยที่มันกำลังจะพังไปในอีกไม่นานนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ขับไปเลยครับ ขับไปตามถนนนะผมบนถนนทางซูเปอร์ไฮเวย์ <laughs> ไม่รู้ว่ามันต้องใช้แบบเลื่อยหรือเปล่านะถ้าใช้เลื่อยผมก็มีตังค์อยู่แค่ 3,000 กว่าบาทเองอะตอนแรกจะซื้อกล่องซ่อมตังค์ก็ไม่พอนะผมโคตรจนเลยถ้าใครเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถ donate เอาตังค์ให้ผมได้นะผมไม่มีตังค์เลยก็สามารถ โอนมาได้นะผมตอนนี้ผม ID 21 นะ <laughs> ชื่อนาโนพิมพ์เล็กหมดนะผม ถ้าผมรีวิวเซิร์ฟนี้เสร็จผมจะแจกรหัสนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้รหัสเล่นอยู่แล้วเพราะผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟประจำนั่นเองนะครับ นี่งานตัดไม้ก็อยู่ทางซ้ายมือบนเรานี่เองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ขับขึ้นตรงไหนเนี่ย ขับขึ้นได้เลยปะแล้วเราจะคว่ำไหมเนี่ยไม่น่าคว่ำหรอก นี่ผมแล้วก็ขับตรงไปเลยเห็นจุดสีแดงๆแล้วท่านผู้ชม เหินไปเลย งั้นปุ๊บเราก็จอดนะเอ๊ะ จอดนะผม แล้วก็จอดลงไปแล้วผมแล้วก็กด N เพื่ออะไรเนี่ย จุดอะไรเนี่ยกด N เพื่อทำงานนะเริ่มทำงานนะ นี่ผมตอนนี้เราก็เริ่มทำงานตัดไม้เป็นที่เรียบร้อยผมแล้วก็วิ่งไปตรงต้นไม้ได้เลยผมเขาก็จะให้เลื่อยมาแบบฟรีๆเลยนะผมนี่แล้วก็วิ่งไปตรงต้นไม้ต้นนี้เลยแล้วกัน แล้วก็กด M เพื่อตัดเลยนะอ้าวไม้ต้นนี้ตัดไม่ได้วะ เราต้องไปต้นแบบไหนอะ อ๋อเราต้องมาต้นแบบที่มันมีขึ้นเป็นรูปค้อนอย่างนี้นะผมแล้วก็กด M เพื่อตัดไปแล้วต้นนี้เหลือแค่6เราก็ตัดแค่6พอนะเราไม่ต้องตัดให้เยอะอะไรเลยนะตัดแค่นี้พอนะผมเดี๋ยวเราทำงานตัดไม้เสร็จแล้วก็ไปทำงานแมงกะพรุนกันต่อเลยแล้วกันทั้งนั้นอ่ะนี่ ตอนนี้คนเล่นในเซิร์ฟเวอร์ก็20บวกกันเลยทีเดียวก็ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัดไปก็ตัดค่อนข้างไวเหมือนกันนะเนี่ย นี่ ตัดหนึ่งครั้งเรา ก็ได้รับท่อนซูมมาบวก2หมดแล้วเราตัดให้ได้ตัดให้แบบให้ครบทีเดียวเลยแล้วก็ค่อยนำไป process ทีเดียวเลยนะครับ คงเอารักจากใจแม่นะล้าวไว้คนทางใหม่ ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยคนเล่นไม่ตกเลยอุ้ยมีแก๊งสีส้มกับสีแดงนะตอนนี้คุมเมืองอะสีชมพูก็น่าจะเป็นแก๊งเหมือนกันนะผมสีม่วงก็แก๊งนะสีเทาก็แก๊งแต่สีเทามีอยู่เห็นอยู่คนเดียวเองตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ต้นไม้ต้นนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมเหลือแค่สองเลยนะสองเขาเรียกว่าอะไรสองท่อนสุดท้ายนะครับ ผมก็ขออนุญาตเหมาเลยแล้วกันนะครับนั้นๆ ผมไม่รู้ว่าต้นนึงมันมีกี่ต้นต้นนึงก็น่าจะมีประมาณ50เหมือนทุกงานนะมั้งท่านผู้ชมโอ้ยตำรวจออนศูนย์หมอออนศูนย์ช่างยนต์ออนศูนย์เลยนะถ้าใครอยากเป็นหน่วยงานรัฐหน่วยงานรัฐก็สามารถติดต่อเนี่ย สมัครได้ที่แอดมินเลยนะผม ต้นไม้ก็หมดนะผู้ชมแล้วก็มาแปรรูปไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็กด M เพื่อแปรรูปไปเลยนะผมเรากดหนึ่งครั้งเราไม่ต้องกดหลายๆรอบเรากดหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยมันกดทำไปเรื่อยๆผมก็จะทำแบบทีเดียวแบบรัวๆให้เราเลยนะผมเราไม่ต้องเสียเวลาไปกดเลยนะ เรากดหนึ่งครั้งปุ๊บมันก็จะกดให้เราเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับ นี่เหมือนตอนนี้เราก็ได้รับไม้แปรรูปบวกหนึ่งมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างไวกันเลยทีเดียวนะผมสำหรับการแปรรูปนะ ตอนนี้เหมือนเจ็บคอๆไงไม่รู้ว่าจะเป็นโควิดหรือเปล่านะ คือนี่ตอนนี้ก็ได้รับไม้แปรรูปมา2แล้วผมแล้วเหลือแค่ไม้แปรรูปอีกแค่ครั้งเดียวแล้วก็พอนะผมเราก็สามารถนำไปขายที่ตลาดได้เลยนะผมแล้วเราทำงานตัดไม้เสร็จเดี๋ยวเราไปงานแมงกะพรุนกันต่อแล้วเราเปิดใน GPS รอเลยนะผมงานถูกกฎหมายแล้วก็งานเก็บแมงกะพรุนอยู่ไหนน่ะนี่ไงเก็บแมงกะพรุน 2,000 กว่าเมตรก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับนี่แล้วก็ mark แล้วนะครับผม แล้วเราก็ค่อยขับไปนะตอนนี้เรา process หมดเป็นที่เรียบร้อยผมไม้ในกระเป๋าเราหมดแล้วมั้งเนี่ย นี่เราได้ท่อนซุงแบบมา3อันนะผู้ชมครบเป็นที่เรียบร้อยนะ ไอ้พวกนี้คืออะไรอ๋อเราเป็นแมงกะพรุนอยู่แล้วนี่หว่าผู้ชมแสดงว่าเราเคยไปทำมาแล้วตอน stream ได้เลยใช่เราเคยไปทำในตอน stream แล้วนะแต่เราวิ่งมาตรงนี้เราก็เลยนะเริ่มกดทับหยุดงานก่อนนะพิมพ์ภาษาไทยนะ หยุดงาน นี่ แล้วก็หยุดงานอ้าวไม่พบคำสั่งนี้ หยุดก็หยุดงานนะก็ถูกอ่ะ ทำไมไม่เจอคำสั่งอ่ะ ต้องออกนะทับหยุดเหรอ หยุดก็ไม่ได้อ่ะแล้วเราพิมพ์ผิด หอยอ อุดหยุดงาน ไม่ได้เลยเราลองกด N เพื่อออกดูแล้วกันนะงั้นอ่ะอ๋อเราสามารถกด N เพื่อออกได้เลยนะผมเราไม่ต้องพิมพ์ทับหยุดงานนะ อ๋อตอนสมัครก็กด N นะผมตอนออกก็กด N เหมือนเดิมนะผมว่าต้องไป แสดงว่าเขาน่าจะยังไม่ได้เอาระบบแบบพิมพ์ทับหยุดงานออกนะเขาน่าจะยังไม่ได้เอาเข้า อีค่อยๆขับจะชนรถจะพังแล้วเนี่ย แล้วก็ขับเลยครับแล้วก็ตรงยาวไปเลยผมงานแมงกะพรุนก็จะอยู่ตรงไหนนะ งานแมงกะพรุนก็จะอยู่ตรงนี้นะหนองน้ำเน่าอย่างนี้เลยนะนี่ตรงนี้เลย ก็จะอยู่ใกล้ๆกับงานเก็บมะม่วงแน่เลยเพราะผมเห็นระยะทางมันไม่ไกลกันเท่าไหร่อ่ะ น่าจะอยู่ใกล้ๆกันแบบติดๆกันเลยหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ตอนนี้เราขออนุญาตขับรถแบบทางตรงด้วยความเร็วสูงนะ ตรงไปเลยเฮ้ยขวามือคืออะไรอ่ะ บ้านแก๊งเหรอ น่าจะใช่บ้านแก๊งมั้งเนี่ย โคตรสวยเลย ดูอู่ซ่อมรถช่างอยู่ไหนวะเนี่ยเมื่อก่อนเห็นอยู่แถวๆนี้นะ น่าจะย้ายที่แล้วมั้ง คงงั้นแหละ โอ้ลงรักจากใจไม่น่าไม่เศร้าไม่เศร้ายกใหม่ อันนี้คืออะไรเนี่ย อุ้ยชนพังไปเนี่ยอุ้ยรถเกือบพังควันขึ้นกรุบเลยอ่ะ ว้าวรถจะพังแล้วแม่จ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วยอ้าว ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับผม เลี้ยวขวาไปเลยฟึบ นี่ อุ้ยผ่านด่านไหมเนี่ย เฮ้ยชนอีกแล้วชนอย่างเดียวเลยอะ เฮ้ย จะชนอย่างเดียวจริงดีรถก็จะพังเนี่ย มันร้อนว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะล่วงน้ำอีกเหรอ เราต้องตกไปตามถนนนะเนี่ยตรงถนนต้นทางซูเปอร์เอ้ยรถหน้าทิ่ม ตรงไปเลยครับ ลงตรงนี้ดีกว่าผมขี้เกียจอ้อมอ่ะขออนุญาตลัดไปเลยแล้วกัน ไม่ไปตาม GPS มันพาอ้อมนะ งานอะไรเนี่ยอ๋อตรงนี้เป็นงานเก็บมะม่วงกวนนะผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยมาทำได้เราไปทำงานเก็บแมงกะพรุนกันก่อนนะครับ แมงกะพรุนเราไม่ต้องนำไปแพ็คนะผมเราสามารถเก็บแล้วก็สามารถนำไปขายได้เลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ หรือว่าต้องนำไปแปรรูปด้วยวะ น่าจะไปแปรรูปแต่เฉพาะงานเซิร์ฟเวอร์นี้ทุกงานต้องนำไปแปรรูปนี้ว่ะลืมไปได้ไงเนี่ยแล้วก็เลี้ยวเลยแล้วกันผม drift ด้วย ไอ้จุดสีเหลืองน่าจะเป็นจุดแปรรูปชัวร์เลย 100% ใช่หรือเปล่ามาดูกัน นี่ไงจุดแปรรูปแมงกะพรุนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งลงไปในน้ำแล้วก็วิ่งไปตรงตัวแมงกะพรุนได้เลยนะแล้วเราเก็บตรงนี้สัก6ตัวพอนะผมแล้วก็กด N เพื่อเก็บไปเลยนะ นี่ก็ผมก็จะมีท่าทางในการเก็บแมงกะพรุนก็ประมาณนี้ตอนนี้หัวเรามุดน้ำอยู่มันก็จะมีหลอดขึ้นอยู่ตรงบนหลอดเลือดเราว่าจะเป็นแบบหลอดสีฟ้าๆก็คือหลอดอากาศหายใจนั่นเองครับผมแล้วอย่าทำถี่เกินไปนะถ้าทำถี่เกินไปเราก็อาจจะจมน้ำตายแล้วก็เสียเลือดก็ได้นะครับท่านผู้ชม นี่เราทำหนึ่งครั้งแล้วเราก็แบบให้มันขึ้นมาหายใจก่อนนะฟึบ แล้วเราหลอดให้มันเป็นรีให้เต็มก่อนนะแล้วเราขึ้นมาด้านบนแล้วเรากดทำนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่จมน้ำอ๋อไม่ได้ครับผมระยะมันไกลไปเราทำตรงนี้ดีกว่าระยะมันจะได้ไม่ไกลไปนะนี่เฮ้ยทำตรงนี้ได้นะท่านผู้ชมมันก็จะไม่มีหลอดสีฟ้าขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมผมแนะนำให้ทำจุดนี้นะเพราะว่าจุดนี้มันอยู่ใกล้ๆแบบริมฝั่งนะผมหัวเราก็จะไม่จมน้ำนะ ผมแนะนำให้ทำตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย ไม้โคตรดังโคตรชอบไม้เนี่ย ซื้อมาแบบไม่ผิดหวังจริงๆราคา500กว่าบาทนะผมเราก็ได้รับแมงกะพรุนมาแล้ว2ตัวนะครับท่านผู้ชมแล้วเราเก็บอีกแค่ครั้งเดียวพอนะก็จะได้ครบ6แล้ว ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างไวกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ผมแล้วเราก็ได้รับมะหกเป็นที่เรียบร้อยผมเราก็มานำไปแปรรูปไปเลยนะผมนี่เราก็วิ่งขึ้นมาบนบ้านอย่างนี้เลยนะแล้วก็กด M เมื่อแปรรูปแมงกะพรุนไปแล้วก็กด M ไปแล้วผมแล้วเราก็ปล่อยให้มันแปรรูปไปเลยระหว่างนี้เราก็หาอ่านแชทรอเลยแล้วกันงั้นอ่ะ เขาทำการบ้านกันแล้วผมยังไม่ได้ทำการบ้านเลยท่านผู้ชมขี้เกียจ <laughs> ดื้อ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  ถ้าไม่รู้ก็ทำการบ้านกันด้วยนะผมเดี๋ยวขี้เกียจเดี๋ยวไม่ติดเดี๋ยวติดศูนย์ติดรอกันนะครับผมไม่ได้นะไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะ ตอนนี้เราได้รับแล้วเนี่ยได้รับแมงกะพรุนแปรรูปมาแล้ว2นะเหลือแค่ครั้งเดียวแล้วก็หมดแล้วนะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ ตอนนี้เราก็แปรรูปแมงกะพรุนหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนี่แล้วก็ขึ้นรถเราไปกันเลยแล้วเราไปทำงานแมงเก็บมะม่วงกันต่อเลยแล้วกันนะอยู่ใกล้ๆกันเลย ก็ขับไปแล้วผม แล้วเราทำงานอะไรน่ะมะม่วงเสร็จแล้วเราก็นำไปขายที่ตลาดกันดีกว่านะครับ นี่แล้วตอนนี้เราอุ้ย แล้วตอนนี้เราไปทำงานมะม่วงก่อนนะค่อยๆขับนะรถก็ควันขึ้นกรุบไม่รู้จะพังวันไหนเหมือนกันนะท่านผู้ชม ไม่พังในวันนี้ก็พังในวันหน้าแหละ <laughs> X จอดตรงต้นมะม่วงเลยละกัน นี่แล้วก็วิ่งไปตรงต้นมะม่วงต้นมะม่วงนี้ต้นนึงจะมี50ลูกนะแล้วก็กด M เพื่อเก็บไปเลยนะครับ นี่ผมท่าทางในการเก็บต้นมะม่วงก็จะเป็นเหมือนท่าทางดีใจของโรนัลโดเลยดูดิยาอู ปู ปู <laughs> เก็บก็ค่อนข้างไวเหมือนกันนะไม่ช้าจนเกินไปนะผมปานกลางนะเก็บระยะในประมาณปานกลางกันเลยทีเดียวนะผม ตื้อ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 นี่แล้วก็เก็บต่อเลยผม เราทำหนึ่งครั้งเราก็จะรับมะม่วงสุกบวก2มานะครับท่านผู้ชมเราทำทุกงานทุกงานก็น่าจะได้แบบ ทุกงานยกเว้นงานก่อสร้างนะเราก็จะได้รับแบบพวกมะม่วงบวกของที่มันสามารถทำไปแปรรูปได้น่าจะได้ทีละ2นะ แล้วเก็บหนึ่งครั้งเราก็จะได้ประมาณทีละ2แล้วเราไป process ก็จะได้เหลือแค่1นะโอ้ยเงินก็ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะเนี่ยถ้าของราคาไม่ดีนะ เราก็ได้รับมะม่วงสุกมา2ลูกเอ้ย4ลูกแล้วนะครับเดี๋ยวเราเก็บไปแค่2ลูกพอนะแล้วก็นำไป process กันดีกว่า โอเคอายุเลยดี ก็จะมาชอสพุทธฟัตเลยแต่ ว่าเอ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 ว่าเอเอลองหลบแบบลิขสิทธิ์ 100% อ่ะ <laughs> ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปโพไปเลยนะ เราไปเลยนะลืมว่ะไปแปรรูปกันดีกว่านะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะผมนี่ก็จะแบบหน้าแบบอาคารเก่าๆเงี้ยแล้วก็กด M เพื่อแปรรูปไปเลยนะครับ นี่ผมเราก็จะปล่อยให้มันแปรรูปไปแล้วผมระหว่างนี้เราก็จะหาแบบนั่งอ่านคอมเมนต์ YouTube รอนะที่มีคนคอมเมนต์มาผมใครคอมเมนต์ผมจะตอบผมจะขอสัญญาเลยผมจะตอบกลับทุกคอมเมนต์นะถ้าคอมเมนต์ไหนตอบไม่ได้จริงก็ไม่ตอบนะ <laughs> ตอนนี้แฟนผมทักมาแล้วน่าจะถึงบ้านแล้วแหละ จือ เมียเขาถ่ายรูปอะไรมาเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยได้มะม่วงกวนบวก1มาได้มะม่วงกวนมา2แล้วเฮ้ยท่านผู้ชมคนเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์เรื่อยๆเลยว่ะตอนนี้ดูดิ นี่ถ้าใครรับของขวัญเด็กใหม่ก็จะมีชื่อขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ฉันถามว่าจะไปไหน อ้าวท่านผู้ชมมาอยู่ๆมันก็เงียบว่าไม้ดับ <laughs> ไม้ดับ เอ้ยเราได้มะม่วงกวนครบ3แล้วท่านผู้ชมนี่เราจะปล่อยมัน process ทำไมอ่ะเดี๋ยวเวลาเรานะท่านผู้ชมนี่เราตอนนี้เราก็ได้รับสิ่งของมาแล้วเราก็สามารถเดินในกระเป๋าได้เลยนะ นี่ ก็จะเป็นอะไรนะอะไรเนี่ย เพื่อนผมโทรมานะท่านผู้ชม นี่แล้วก็จะมีอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย อะไรว่าอันนี้นะลืมอ่ะอันนี้ที่เราไปทำตอนแรกอ่ะ อันนี้จะเป็นไม้แอปเปิล แมงกะพรุน นี่มีเบ็ดอยู่คันนึงด้วยนี่หว่า อันนี้เป็นอะไรกาชาอะไรอ่ะ อ๋อนี่เป็นกาชาปองนะผู้ชมเรายังใช้หมดอีกเหรอ เฮ้ยจาก EP 1เรายังใช้หมดเราขออนุญาตซูมก่อนนะเพื่อได้แบบเป็นรถฟาร์มบางเงี้ยอะไรเงี้ย ขออนุญาตขอเลยละกันนะผมแป๊บนึงนะ ขอไปชมเดี๋ยวผม ขออนุญาตซูมก่อนนะอยากได้รถสักคันได้ไหมเนี่ยโอ้ได้แร่อะไรคิตันมา2นะผู้ชมไปเดี๋ยวขออนุญาตขับรถไปขายของที่ตลาดก่อนนะครับตอนนี้ขับไปเลยผมด้วยระยะความเร็วรถด้วยความเร็ว120 กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมงนะผมคันนี้ได้มาฟรีๆครับผมคือรถ car parking นั่นเองนะ เหมือนรถที่เขาแบบเอาไว้แบบแข่งกันอะ ปึ๊บ ขี้เกียจอ้อมขึ้นไปด้านบนเลยแล้วกันแล้วก็ตรงยาวเลยนะ นี่แล้วก็ขับไปเลยครับ ตรงไปด้วยความเร็วสูงนะ งั้นงั้น งั้นงั้นงั้น ไม่ได้เสียงรถเลยว่ะเสียงรถบั๊กเปล่า ขออนุญาตเปิดเสียงรถก่อนนะอยากฟังเสียงว่ะมันจะเป็นเสียงไงวะ ทำไมไม่ได้ยินอ่ะ หรือหูฟังน่าจะดับไม่รู้ว่า ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านผู้ชมนี่แต่ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงตลาดนะตอนนี้เราก็ถึงประมาณครึ่งทางนะลอดอุโมงค์ไปแล้วก็ตรงไปเลี้ยวซ้ายก็ใกล้จะถึงแล้วแหละ แล้วก็ขับไปครับ เดี๋ยว EP หน้าเราจะพาไปรีวิวสถานที่ทั่วไปกันดีกว่านะโอเคไหมท่านผู้ชมเดี๋ยว EP นี้เราขายของเสร็จแล้วเราก็ปิดคลิปเลยแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้มันก็กินเวลามาค่อนข้างนานละ เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปดูเราจะพาไปจุดค้าอาวุธนะ ก็รอติดตามชมกันเลย งั้นนี่แล้วก็ถึงแล้วนะผมตลาดกลางของเซิร์ฟนะอันดับก่อนที่เราจะไปขายเราต้องไปเช็คราคาก่อนทุกครั้งนะครับผมแล้วก็ลงจากรถไปเลยนะครับ นี่ผมแล้วก็กด N เพื่อดูราคาตลาดได้เลยนะครับ เนี่ยที่ของที่เราต้องการจะขายก็คือจะมีอะไรเนี่ย เป็น แมงกะพรุน28 บาทต่อ1ตัว มะม่วงกวนเรามะม่วงกวนราคาโคตรตกเลยนะผู้ชม มะม่วงแล้วก็อะไรวะที่เราไปทำตอนแรกลืมไปแล้วเนี่ย เหล็กเราไปจี้เหล็กมา40 บาทต่อหนึ่งอันอ่ะอุ้ยเหล็กได้ราคาดีมากท่านผู้ชมว่าแล้วทำไมถึงคนทำเหล็กกัน เพราะเหล็กมันได้ราคาดีอย่างนี้นี่ไง แต่เราไปขายของกันเลยแล้วผมร้านแรกที่เราต้องการขายก็คืออะไรล่ะ นี่เป็นอะไรขายปลาอะไรปลาสวรรค์แล้วก็อะไรขายแร่สวรรค์ ปลาสวรรค์แร่สวรรค์คืออะไรวะเฮ้ยตกข่าววะเนี่ย นี่จะเป็นร้านขายอะไรร้านขายมะพร้าวแปรรูปผมแล้วก็ร้านขายหอยแปรรูปมะม่วงกวนอยู่นี่ เรามีอยู่3ชิ้นเราก็ขายไปผมแล้วก็จะได้มา42 บาทนะผมมันก็จะเป็นร้านขายแมงกะพรุนนะเรามีอยู่3ตัวแล้วก็ได้มา ขนาด84 บาทได้เลยนะผมแล้วก็ ที่ขายเหล็กเราอยู่ไหนวะเนี่ย เหล็กจีเหล็กที่เหล็กจีเหล็กเหล็กจีเหล็กอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ขายไปเลยมีอ้าว เหล็กจีแล้วไม่มีหรอเราไม่ได้ไปทำงานเหล็กจีหรอวะท่านผู้ชม แล้วเราไปทำงานอะไรมา นั่นดิรู้ได้ในกระเป๋าที่เราไปทำงานอะไรมา นั่นน่ะสิเราไปทำงานอะไรมาตอนแรกลืมไปแล้วเนี่ย อ๋อเราไปตัดไม้มา ลืมได้ไงเนี่ยนี่ไงนี่ไงร้านขายไม้ แล้วก็ขายไปเลยนะ16 บาทต่อ1ชิ้นเองเหรอวะ ราคาโคตรตกเลยวะท่านผู้ชมนี่ของขายในตลาดเขาก็มีประมาณนี้แล้วผมสำหรับใครอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ผมลิงก์ทุกอย่างไว้ใต้คลิปเลยผมภายใน EP 3ก็มีเพียงเท่านี้นะผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ